สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เรามาพูดคุยกันหลังรางวัลลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งออกไปแล้วนะคะ ก็คือมีหลายรางวัลด้วยกันก็หลักๆก็จะเป็นรางวัลที่หนึ่งนะคะที่ทุกคนลุ้นกันนะคะที่ทุกคนมีความหวังที่อยากจะได้นะคะแล้วก็มีรางวัลเลขหน้ารางวัลเลขท้ายสามตัวเลขท้ายสองตัวนะคะ มาพูดคุยกันทักทายกันเข้ามาได้นะคะไม่รู้ว่า เอฟ ซี หรือว่าแฟนคลับของเรา มีใครถูกกันบ้างเอ่ยนะคะทักทาย แสดงความคิดเห็นเข้ามาให้แอดได้อ่านได้ดูได้พูดคุยกันก็ได้นะคะคุณผู้ชมสำหรับงวดนี้นะคะก็จะเป็นงวดแรกสำหรับแม่ตะเคียนที่แอดไป หานำมานำเสนอให้คุณผู้ชมนะคะแล้วก็เป็นงวดแรกสำหรับช่องของแอดเองนะคะที่ จะนำเสนออาตัวเลขให้คุณผู้ชมได้รับชมนะคะใครถูกใจก็ซื้อไม่ถูกใจก็เปิดผ่านได้เลยนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าสนับสนุนให้ซื้อลอตเตอรี่เท่านั้นนะคะคุณผู้ชม <laughs> ไม่ได้สนับสนุนให้ซื้อหวยใต้ดินนะคะผิดกฎหมายไม่ดีค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นตัวเลขคร่าวๆนะคะที่แอดสรุปมาให้ งวดแรกของแม่ตะเคียนก็คือปังมากเลยนะคะก็คือเราไปขอเราก็จะได้เลขมาสองคู่ก็คือจะเป็นศูนย์สามกับห้าสี่นะคะซึ่งแอดเองก็คือชอบห้าสี่เน้นห้าสี่เน้นไปที่ห้าสี่ก็เลยจับเลขสองคู่นี้มามาใส่กันเพื่อที่จะให้เป็นเลขสามตัวนะคะ ก็จะได้ที่สามห้าสี่กับศูนย์ห้าสี่นะคะ แต่ว่าอ่าออกไปวันนี้ก็คือแตกบนนะคะแตกบนคือศูนย์สามตรงๆเลยค่ะไม่ได้กลับเลยนะคะ ถือว่า แม่นพอสมควรนะคะสำหรับงวดแรกแต่ว่าเราก็มาดูงวดต่อไปเลยค่ะว่า จะแม่นต่อไปในงวดสองงวดสามไหมหรือว่าจะแม่นที่งวดแรกเราค่อยมาดูมาติดตามกันนะคะมาชมกันได้นะคะที่ช่องตามฮอยมูนะคะแอดก็จะพยายามหาคลิปหาตัวเลขมานำเสนอเรื่อยๆนะคะแต่ว่า สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปคลิปแรกนะคะสำหรับตัวแอดเองนะคะที่นำเสนอตัวเลขถือว่าปังมากเลยค่ะนำเสนอครั้งแรกก็ปังเลยก็ว่าได้ค่ะ ส่วนสำนักที่สองก็คือจะเป็นของหลวงปู่มหาศิลานะคะซึ่งท่านกำลังโด่งดัง มากเลยนะคะทางโลกโซเชียลสำหรับตัวแอดเองก็เคยได้ไปกราบปู่เมื่อหนึ่งปีที่แล้วแล้วก็ล่าสุดก็คือจะไปมาวันที่ยี่สิบแปดที่ผ่านมานั่นเองนะคะคุณผู้ชม แต่ว่าสำหรับตัวแอดเองก็คือมีความเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะสำหรับปู่มหาศิลาใครจะว่ายังไงก็ช่างแต่ว่าเรา ไปด้วยใจศรัทธาไปด้วยความเชื่อ เชื่อมั่น เชื่อถือแล้วก็ศรัทธาในตัวขององค์ปู่มากๆเลยนะคะ ก็คือแอดก็เลยไป อ่านำอ่าไปหาหลวงปู่แล้วก็จะได้ ตัวเลขมานำเสนอในวันนี้งวดนี้นะคะ ก็ถือว่าปังมากเลยนะคะ เอ่อสามตัวแรกที่แตกไปก็คือจะแตกสามตัวบนของ เอ่อหวยออมสินนะคะ ที่แอดเข้าไปดูหวยออมสินจะ แตกสามตัวบนก็คือจะเป็นตัวโต๊ดนะคะ ก็คือจะออกมาเป็นห้าหกสามนะคะ ถ้าแอดจะไม่ผิดแต่ว่าจะไม่ผิดละค่ะ ออกมาเป็นห้า หกสามนะคะ แล้วปังไม่หยุดอีกค่ะคุณผู้ชมเหลือเชื่อจริงๆ เหลือเชื่อจริงๆแอดเองก็ไม่คิดว่าจะ ไม่คิดว่าจะออกตัวนี้จริงๆนะคะ ซึ่งเลขตัวนี้ก็จะมาตรงกันกับ เลขของแม่ตะเคียนนั่นเองนะคะ ก็คือสามศูนย์หนึ่งปู่ให้มานะคะ ที่ปู่ให้มาล่าสุดก็คือให้เขียนใส่หมอนนะคะ ให้ ในวันที่สามสิบ มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมานั่นเองค่ะคุณผู้ชม ปู่เขียนให้เป็นสามแล้วก็เป็นศูนย์แล้วก็มีหนึ่งขีดกลาง ตัวเอสเองก็เลยแกะออกมาเป็นสามศูนย์หนึ่ง แล้วก็ มีเขียนต่ออีกว่ามิถุนาหกสามห้าแอดก็เลยเอาสองตัวเลขนี้มานำเสนอส่วนศูนย์สี่ ศูนย์สองสี่เนี่ยก็คือจะเป็นงวดแรกๆจำได้ว่าจะจะออกออกลาวพัฒนานะคะแตกลาวพัฒนาที่ที่ปู่ยกมือ ยกมืออ่ายกนิ้วมือขึ้นมาชูนิ้วให้ดูก็จะเป็นศูนย์สองสี่นะคะ เชื่อว่างวดสองสี่เนี่ยของเลขลาวพัฒนาที่คุณผู้ชมใครชอบก็คือน่าจะ ปังปุริเย่มากเลยค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าหลักๆก็คือเลขที่ของหลวงปู่มหาศิลาให้นี่ก็คืออ่าสามศูนย์ซึ่ง ไปตรงกับเลขของแม่ตะเคียนที่แอดได้มาก็คือศูนย์สามนะคะคุณผู้ชมปังมากเลยเลขตรงกันออกจริงค่ะออกจริงๆค่ะชื่นชมในบารมีของปู่ปู่ให้ลูกให้หลานจริงๆเรามีความเชื่อความศรัทธาเราเชื่อในสิ่งที่ตัวเราทำแล้วก็ทำในสิ่งที่ตัวเราเชื่อนะคะศรัทธาจะมาจริงๆนะคะคุณผู้ชม ถ้าใครอยากจะชื่นชมบารมีของหลวงปู่มหาศิลาคอยติดตามช่องของเราไว้ก็ได้นะคะที่ช่อง ฟางฟาราร่าชาแนลนะคะซึ่งหรือว่าพิมพ์เข้าไปแฮชแท็กตามฮอยมูก็จะขึ้นจะขึ้นมาเลยนะคะหรือว่าจะ พิมพ์ชื่อช่องเข้าไปเลยก็ได้ฟางฟาราร่าชาแนลนะคะก็คือจะเป็นภาษาไทยเลยนะคะฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะก็คือเป็นยูทูบเบอร์น้องใหม่ที่จะนำเสนอตัวเลข ปังๆให้คุณผู้ชมได้ดูได้ชมกันนะคะ ใครชอบก็ติดตามได้ ใครไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้นะคะสำหรับงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด สองสำนักนี้ก็ถือว่าปังมากเลยค่ะคุณผู้ชม ต่อไปเรามาติดตามกันว่างวดวันที่สิบหกกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนั้นจะเป็นตัวอะไรเดี๋ยวแอดจะไปติดตามแล้วก็นำมาเสนอมาถ่ายคลิปมาเขียนให้คุณผู้ชมได้ดูได้รับชมกันเลยว่านะคะว่าใครชอบตัวไหนก็คือหาซื้อลอตเตอรี่หยิบลอตเตอรี่ไว้ก็ได้นะคะสำหรับงวดนี้แอดก็ขอให้ลูกหลานของหลวงปู่มหาศิลาทุกๆคนมีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมานะคะสำหรับงวดนี้ปังๆรวยๆกันทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ